สักครู่หนึ่งนะคะเพื่อที่จะจัด
ครับ
ระเบียบบริเวณด้านหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ประพิธีด้านหน้านะคะเดี๋ยวหลังจากที่เราเสร็จพิธีถวายความอาลัยแล้วนะคะทางจังหวัดจะจัดโต๊ะให้ทุกท่านได้ร่วมลงนามเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ต่อนะคะในช่วงท้ายนะคะสำหรับในช่วงนี้ต้องขออนุญาตค่ะใช่ค่ะ
ครับผม ครับ ก็จะ อยู่ตลอดที่ท่าน้ำนะครับในช่วงนี้ขออนุญาตก่อนนะครับเพื่อเราจะได้เตรียมความพร้อมในส่วนของการเข้าสู่พิธีการ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถวายความอาลัยและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
ค่ะ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับซึ่งชาวนนทบุรีในวันนี้โดยการนำของท่านผู้ว่าการจังหวัดนนทบุรีท่านนิสิตจันทร์สมวงศ์นะครับได้
ค่ะ ค่ะ
เชิญชวนพี่น้องชาวนนทบุรีในลำดับต่อไป ขอกราบเรียนเชิญท่านผู้ว่าการจังหวัดนนทบุรีท่านประธานในพิธีได้ขึ้นประจำแท่นพิธี และทำพิธีถวายความอาลัยขอกราบเรียนเชิญครับ
หมด นับเป็นช่วงเวลาอันยากลำบากอย่างยิ่ง สำหรับคนไทยทั้งชาติ ที่ได้ทราบข่าวว่า พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช มหิตราธิเบศรรามาธิบดี จักรีนฤบดินทร์ สยามบินทราธิราช บรมนาถบพิตรสวรรคต เมื่อวันที่ 13 ตุลาคม พุทธศักราช 2559 พวกเราเหมือนหัวใจสลาย ต่างเศร้าโศกเสียใจ เพราะพระองค์ คือศูนย์รวมหัวใจ ของคนไทยทั้งชาติ เป็นศูนย์รวมแห่งความรัก เป็นศูนย์รวมแห่งความศรัทธา เป็นศูนย์รวมแห่งความดี ทรงเป็นผู้นำการพัฒนาสร้างสรรค์ และช่วยเหลือประชาชนที่ยากไร้ ตลอดระยะเวลา 70 ปีที่ทรงครองราชสมบัติ ที่พระองค์ทรงประกาศเด่นชัด ถึงปฐมบรมราชโองการ เราจะครองปกครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยาม 70 ปีที่ทรงครองราชย์ คือ 840 เดือนที่พระองค์ทรงมุ่งมั่น ที่จะทำเพื่อประชาชนชาวไทย คือ 26,000 วัน ที่ไม่มีวันใดที่พระองค์จะไม่นึกถึงคนไทย ทรงพิสูจน์ให้คนไทยเห็นว่า พระองค์ทรงเป็นผู้ให้ เพื่อประชาชนอย่างแท้จริง ทรงสร้างคุณูปการให้กับประชาชนชาวไทยอย่างมากมาย โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ซึ่งมีมากกว่า 3,000 โครงการ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดี ทรงเสด็จเยี่ยมเยียนประชาชน ที่เสมือนลูกของพระองค์ แทบทุกตารางนิ้วของประเทศไทย เมื่อเสด็จไปที่แห่งใด ก็ก่อให้เกิดความเจริญ เกิดการพัฒนา เกิดการสร้างงาน และเกิดการดำรงชีวิตที่ดีขึ้น ของประชาชนชาวไทย ทรงพระราชทานแนวคิดในการดำรงชีวิต ที่ได้รับการยอมรับจากทั่วโลก คือหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้วยพระอัจฉริยภาพ ด้วยพระวิริยะอุตสาหะ และด้วยพระเทโสที่หลั่งไหลที่ทรงทุ่มเทให้กับราษฎร ทรงเอาหัวใจของพระองค์ไปนั่งอยู่ในหัวใจของประชาชน อย่างยากที่จะหาผู้ใดเสมอเหมือน พระกรุณาธิคุณที่มีต่อประชาชนชาวไทย มากล้นจนหาที่สุดมิได้เพียงใด ความวิปโยค ความอาลัยของพระสกนิกรชาวไทย ก็มากมายท่วมท้นหาที่สุดมิได้เพียงนั้น ปวงข้าพุทธเจ้า ขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อม สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่หาที่สุดมิได้ ขอถวายอาลัย พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช และปวงข้าพุทธเจ้า ขอตั้งสัตย์ปฏิญาณว่า จะตั้งมั่นเจริญรอยตามเบื้องพระยุคลบาท จะสืบสานพระราชปณิธาน ที่จะรักษาบ้านเมืองให้เป็นแผ่นดินทอง ที่มีความสงบ มีความรัก มีความสามัคคี และจะร่วมกันสร้างความเจริญให้กับประเทศชาติ ศาสนา สถาบันพระมหากษัตริย์ จะน้อมนำหลักเศรษฐกิจพอเพียงมาเป็นแนวทางในการดำรงชีวิต จนกว่าชีวิตจะหาไม่ หากแม้นดวงพระวิญญาณของพระองค์จะสถิตอยู่บนสวรรค์ชั้นใด ขอได้โปรดทราบว่า พระองค์จะสถิตอยู่ในหัวใจของปวงข้าพระพุทธเจ้า และพระสงฆ์นิกรชาวจังหวัดนนทบุรีตราบชั่วนิรันดร์ ข้าพเจ้า นิสิต จันทร์สมวงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี และพระสงฆ์นิกรชาวจังหวัดนนทบุรี
และขอในลำดับนี้ขอให้ทุกท่านยืนสงบนิ่งเพื่อถวายความอาลัยเป็นเวลา 9 นาทีค่ะ
ครับในลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญท่านผู้ว่าการจังหวัดนนทบุรีท่านนิสิตจันทร์สมวงศ์ได้ขึ้นประจำแท่นพิธีและนำพี่น้องประสบนิกรชาวนนทบุรีร่วมกันถวายความอาลัยและถวายความเคารพครับคนนนท์รักในหลวง
คนนนท์รักในหลวง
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 คนนนท์รักในหลวง ค่ะก็สำหรับพิธีถวายความอาลัยแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชในวันนี้นะคะก็เสร็จสิ้นลงไปแล้วนะคะสำหรับในส่วนของจังหวัดนนทบุรีโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านนิสิตจันทร์สมวงศ์ค่ะ
ครับขอกราบขอบพระคุณพี่น้องชาวนนทบุรีทุกท่านนะครับที่ได้มาร่วมใจกันนะครับมา